อ่าคนเกิดวันเสาร์ดวงของเกิดวันเสาร์ในเดือนมกรานะครับ อ่าต้นเดือนมันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแย่หน่อย ไม่สบาย อาจจะเที่ยวปาร์ตี้เพลินนั่นแหละ อ่าเกี่ยวกับอะไรกระดูก ปวดหลังหรือมีเกณฑ์ไปติดโควิดนะต้องระวังนะคนเกิดวันเสาร์เดือนมกรานะครับ เนี่ย ต้องพักบ้างสิเนาะ หน้าที่การงาน ยังมั่นคงใครรองานอยู่ได้มีเกณฑ์ได้งานนะครับ แล้วก็เซ็นสัญญากันแบบระยะยาวเลยแหละ ถ้าใครยังทำงานอยู่ งานราชการหรือรัฐวิสาหกิจนี่คือก็ยังเป็นปกตินั่นแหละคุณก็ยังทำงานของคุณไปได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นเรื่องการเรียน อาจจะจบช้าหน่อยนะ พยายามมากกว่าเพื่อนไง นะครับแต่ก็มันเป็นการงานมั่นคงอ่ะถ้าใครตกงานอยู่คุณได้งานคนเกิดวันเสาร์เดือนมกรานี้ นะครับ คนโสดก็จะมีแฟนนะคนมีแฟนมีคู่อยู่แล้วก็มีเกณฑ์มีลูกอ่ะ อ่าคนวันเสาร์ถ้าอยากตั้งท้องตั้งครรภ์นี่คือก็ จะมาแบบฟลุกๆด้วย พยายามมานานแล้วไม่ได้แต่ว่าอยู่ๆก็ไม่ได้ แบบไม่ทันตั้งตัว อ่าคนโสดก็จะเจอแฟนนะครับประมาณนี้นะ อ่า คนเกิดวันเสาร์ก็จะระวังสุขภาพหน่อยนะดูแลสุขภาพด้วยนะครับ